เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้มาเล่นปืน เค สี่ หนึ่ง หก กันนะครับผม
อืมอืม
อันนี้ผมแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
เดี๋ยวใครที่อยากได้ของแต่งเดี๋ยวผมให้ท้ายคลิปนะครับผม มาเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะที่ผมใช้นะ นี่เป็นแม็กแบบว่า สี่สิบห้านัดนะ
มันขึ้นมาซ้ายเต็มเลยมันขึ้นมาซ้ายเต็มเลย
ก็มีก่อน
ทุกตัว ทุกตัว
ต้องยิงดักหน้า
เฮ้ยอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยอยู่นะ หัวแถวนี้ปะเนี่ยหัวแถวนี้หัวแถวนี้
สวย
มีเยอะโดยเลย มีเยอะโดยเลย
อุ้ย ผมโดนอะไรยิงอ่ะ มึนเลย โดนอะไรยิงวะ
เรา เรา
โอ้โหอีนี่มาปาดคอกู
โอ้โห
คอกู
หลบไม่ได้ แล้วมันมีรถถัง มันมีรถถัง
กูละยิงกูละยิงสไนไปเหี้ยแม่ง
อืม เก็บยิงไม่โดน
เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยกระสุนหมด ไอ้เหี้ยมันมาเข้ามาจะแล้วไอ้เหี้ยมันมาเข้ามาจะแล้ว
เอาตัวนี้แล้วกันเราต้องมาเล่นขวาให้เพื่อนนะ
ไปกับรถถังแล้ววะ
เก็บศูนย์ดิ
ไปจะรับเพื่อน ไปจะรับเพื่อน เดี๋ยวกูบึ้มเอง เดี๋ยวกูบึ้มเองทำเสาให้ตรง
มัน
ทำเสาให้
มันเข้ามาบานเลย
เออ ก็รอที่เข้าด้วยกัน
สวยสวยมันยังยึดไม่ได้ยังยึดไม่ได้ยึดเข้าไปเข้าไป
มันยึดได้แล้วไม่มีใครเข้าเลย
โอ้มันจะได้แล้วอ่ะโอ้มันจะได้แล้วอ่ะ
ไม่มีใครเข้าไปเคลียร์ตรงนู้นเลย จึงจึงรถถังรถถัง
ไม่มีใครเล่นรีคอนวอนเกิดเลยเหรอรีคอน
มาแล้วฮะ ต้องเบี่ยงถอยก่อน
มึงจะเล่นไหมหรือว่ากูเล่นมึงจะเล่นไหมหรือว่ากูเล่น
นี่แน่
นี่ฝั่งนี้เยอะจังอ่ะ ฝั่งนี้เยอะจังอ่ะ อืออือ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ย
กูกูกูกดตาย
มันเยอะจังเลย
กูกูกดตาย
ตาลายหมดแล้วเนี่ยบีสองโดน
โดนเพื่อน โดนเพื่อน
ทำไมเราโดนยึดง่ายกันจังเลย โดนข้างหลังตลอดเลยผมเนี่ย
โอ้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
เอ้าตรงไหนอีกเนี่ย โอ้โหนอนตรงนี้
เปิดรถถัง
เดี๋ยวก่อน เอาเดี๋ยวดิ
วางเสาแล้วตรงนี้นะ บีหนึ่งเฮ้ยบีสองบีหนึ่งเฮ้ยบีสอง
ไปถ่ายนะก่อน
วางแล้ววางแล้ว วางแล้ววางแล้ว
ไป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 
ยึดอยู่ยึดอยู่
แม่กูวางระเบิดแล้ว
อ้ายอะไรวะเนี่ยผม
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยนอนอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยนอนอยู่นอนอยู่ข้างบนเพื่อน
มันมีหลาย ที่ยิงมาเกินอ่ะ เยอะเกิน
นอนอยู่ข้างบน
เฮ้ยทางกูมาทางกูมา กูมา กันแล้ว สามตัวแล้ว
ไม่มันดูวิ่งช้าจัง
ยึดเกิดแล้วยึดเกิดแล้ว เกิดแล้วยึดเกิดแล้ว
พี่จอย
เจอบางบินหนี
จำน้องชายขาแล้วมีอยู่แอมนี้ถือที่กันที่ถึงเนี่ย
มานี่เลย
ที่จริงนะมีคนนั่นน่ะไม่ออกคนนั่น ก็ได้ได้แสน ว่ายัง
มานี่เลย กระสุน
คือเฮ็ดบ้านเฮ็ดถ้าถ้ากู้เป็นจริงเชื่อ
เฮ้ยโดน
โอ้โห ล้นขวา
รถตัดรถตัด
เอาเรื่องว่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันบุกเข้ามานะตายมันบุกเข้ามานะ
<laughs> เยอะเกิน อย่างเดือดเลยศึกแล้ว
ลองหา ไปหาทางทะเลได้
โอ้โห เอาจริงดิเพื่อน
รถเดียวเนาะ รถเดียวเนาะ โอ้โหยังไม่ตายโอ้โหยังไม่ตาย
โอ้ รู้อีก อุตส่าห์นอน ไอ้บีหนึ่งเอาคืนให้ได้เพื่อน อย่า อย่ายอม อย่ายอม อุ้ย แต่มันก็เร็วจริงนะ
มันระเบิดนะรถอะมันระเบิดนะรถอะ
เกิดเลย ไม่เกิดอะไรเรื่อง
วางไปแล้วไม่ใช่เหรอมันยิงทิ้งเหรอวางไปแล้วไม่ใช่เหรอมันยิงทิ้งเหรอ
อ่ะ นอนก่อน
โอ้โห โอ้โห
เหี้ยไม่มี
โอ้ย
ลงคู่เลย ลงคู่เลย
สายเนียน สายเนียน อ๋อฮอ ถ้ามีข้างบนน่ะ มัน มันมีไอตัวค้ำให้อ่ะ อยู่ไม่ได้เลย
รถถังมันมาเพื่อนต้องรถถังรถถังมา แตกสวย แตกครับ
ลุยฮะ เดี๋ยวผมเข้าทางนี้เองเพื่อน ลุยเลย ลุยเลย ใครวะเนี่ย ไปเถอะ ทางออกอยู่ไหนเนี่ย แตก
วางเสาได้สี่สิบหกวางเสาได้สี่สิบหก
เอ้า ยังมีอีกตัวเหรอ คิดว่าหมดแล้วนะเนี่ย <laughs>
มีกระสุนป่าวะแถวนี้มีกระสุนป่าวะแถวนี้
คือเล่น เล่นไปเล่นมามันก็ตาลายนะ แบบเริ่มเกมมาโอเคตาปกติ สักพักลายฮะ โอ้ย
ก็อยากได้แฟนทำหา
สโมกไม่ได้ปิดตรงนี้
แคนหา แคนหา
โห เสีย skill ฟรี
แปดหนึ่ง
อาทีก็เซ็งนะแบบว่า โดน โดนฟรีอ่ะ กด skill มาไม่ทันได้ใช้เลย สวยฮะ เจ็บไหมเนี่ย มาดิ ชุบเหรอ ชุบเหรอ
ศัตรูใกล้แพ้แล้วสู่โซนต่อไปเพื่อคว้าชัยชนะ
อะไรกันไว้เพื่อน
เราเคลียร์เป้าหมายบราโววันได้แล้วระวังตัวด้วย
สวย สวยจ้า
กองกำลังของเรายึดเป้าหมายบราโววันได้แล้วเตรียมตัวสู้กลับ
ยิงเหรอ
ศัตรูยึดเป้าหมายบราโววันได้แล้วยึดมันกลับมา เราผ่านครึ่งทางของปฏิบัติการแล้วมันยังไม่จบ ศัตรูในเป้าหมายบราโวทูถูกกำจัดแล้วเร็วเข้า
อะไรครับเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เอาอยู่ข้างบนเหรอ
ปล่อย strategic beacon แล้ว
<laughs> ยิงฟรี ยิงฟรี
ศัตรูไม่สามารถเจาะแนวป้องกันที่แข็งแกร่งของเราได้
จริงๆเวลาเล่นเกมนี้มันก็ต้องหาทำเลยิงด้วยนะไม่ใช่แบบว่า
ปฏิบัติการสำเร็จ
ไล่ยิงจะได้อย่างเดียวนะ มันต้องมีมุมมีจุดนะครับ แต่ผมชอบเล่นแบบที่เปิดเกินไปนะ มันเลยแบบว่าโดนนะครับ ลองเล่นดูทุกคน ปืนนี้ดีเหมือนกัน นิ่ง แต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมชอบ เอส จี ห้าห้าสอง มากกว่านะครับ ยังไงก็จริงๆก็แล้วแต่คนชอบเนาะ ก็ลองเล่นกัน ส่วนของแต่งนะครับ ผมก็จะแต่งประมาณนี้นะ ก็ลองปรับแต่งกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้โค้ดไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็การจูนปืนนะครับ เนี่ยผมก็จะจูนประมาณนี้เลยนะ เนี่ยใครไม่ทันก็กด stop นะครับ แล้วก็ดูไว้นะ นี่ผมจะแต่งเป็นประมาณนี้ ที่จูนปืนนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นปืนอะไรนะครับผม